สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราจะไปเที่ยวที่ไหนคะ
ค่ะวันนี้นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมานะคะภายใต้แคมเปญโคราชเที่ยวได้ทุกเดือนจะนำพาทุกท่านนะคะไปเที่ยวชมแหล่งท่องเที่ยวที่อำเภอเสิงสางที่นี่นะคะจะมีสถานที่ท่องเที่ยวร้านอาหารที่อร่อยๆเดี๋ยวนำพาทุกท่านไปชมได้เลยค่ะ
ไปกันเลย
นี่นะคะ ในที่สุดเราก็หาเจอแล้ว ทุเรียนเมืองย่าสวนลุงศักดิ์ค่ะ ที่เขาบอกว่ารสชาติดีมากๆนะคะ แล้วก็เป็นหนึ่งนะคะ ในสวนทุเรียนของเสิงสางที่ทุกคนนะคะ อยากจะมาลองชิม เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันดีกว่านะคะ ว่ายังเหลือทุเรียนให้เราได้ชิมไหมไปเลยค่ะ ไม่มี ลุงศักดิ์สวัสดีค่ะ หนูมาจากอบจฝ่ายส่งเสริมการท่องเที่ยวค่ะ ตอนนี้สวนลุงศักดิ์ยังมีทุเรียนอยู่ไหมคะ
ตอนนี้หมดแล้วครับ
หมดแล้วเนี่ย
ครับ
โอ้หมดแล้วรู้ว่า
หมดไปหวังอาทิตย์ที่แล้ว
เนี่ย
ครับ
แล้วทุเรียนนี่ปลูกมากี่ปีแล้วคะลุง
อันนี้สิงหานี่ครบสิบปี
อู้สิบปีโดยโดยปกติแล้วทุเรียนนะคะเขาจะเก็บกันช่วงเดือนไหนอ๋อ
มันอยู่ที่ชาวสวนจะทำใบได้ทำยอดได้อีกทีหนึ่ง
อ๋อ
บางคนก็ออกช่วงนี้บางคนก็ออกกำลังเพิ่งเก็บ บางคนก็เพิ่งซุกอย่างเนี้ย
โอ
แล้วสวนของคุณลุงน่ะช่วงไหนอะคะ
้
นี่ช่วงช่วงนี้พอดีเลยเพราะ
ช่วงนี้พอดี
มิถุนา
ครับมิถุนาต้นต้นเดือน
ใช่ ต้นต้นเดือนเนาะ
เดี๋ยวข้างหน้า
ครับ
คราวหน้าหนูจะได้มาให้มันถูกช่วง
ต้นต้นเดือน
ครับ ประมาณถ้าว่าแน่นอนก็กลางเดือนเลยเพราะต้นต้นเดือนบางทีมันจะขยื่นนิดหน่อย
มันยัง
อ๋อกลางไม่งั้นก็โทรถามลุงศักดิ์ก่อนก็ได้เนาะ
เออถ้าเช็คก่อนก็ได้ครับ
ใช่ไหมคะ
บางทีบางทีกะว่าต้นเดือนมันก็ออกกลางเดือนอย่างกันนี่นะ
โอ้ใช่ไหมคะ
แต่มันอยู่ภายในเดือนเนี่ยครับ
ใช่ไหม
ครับ
แล้วถ้าเกิดปกตินี่ลุงศักดิ์เปิดจองหรือว่าเปิดขายหน้าร้านคะ
เปิดขายหน้าร้าน
หน้าร้านก็ไม่ทันแล้ว
ครับ
โอ้มีปลูกมังคุดแซมด้านนี้ค่ะ
อุ้ย มีมังคุดด้วยนะ โอ้ยนี่ไงมังคุด
โอ้ยชิม ชิมสด
นี่ไงมังคุด
เห็นไหม
เจ็ดปี
เจ็ด
มันเพิ่งจะติดลูกปีแรก
โอ้ อันนี้ปีแรกใช่ไหมคะอุ้ย
โอ้โห
เฮ้ยเรามาเปิดสีมังคุดเลยเด็ก
อันนี้ร้อยมันร่วงดอก
อะไรคะนี่นะคะมังคุด
อืมหวานมากอะค่ะ
โอ้ อืม
อืม
หวานมากค่ะ
มันเริ่มติดลูกเอออันนี้ยังไม่ยังไม่หมด
อันนี้ลูกลูก ลูกที่แบบว่ายังไม่สุกเนาะมันจะเป็นสีเขียว
ครับ
ว้าว ขอบคุณค่ะ
เออ อร่อยด้วยนะ
นี่ไงนี่ไงลูกนึง
ไหน
หวานแบบธรรมชาติ
พี่เจนะ
ปีหน้าน่าจะติด
น่าจะเยอะไหมคะ
ครับ
มังคุดมีมีตั้งต้น
นี่คือติดได้มาก
ผมปลูกอยู่สามสิบต้น
โอ้
ค่ะ
ครับ
ว้าว
ไหนคะยังไม่ได้
อันนี้ อันนี้ท่านสุกยัง
ซุปค่ะ มันเนี่ยมันเป็นเขาเรียกอะไร
นี่
มันเป็นเขาเรียกอะไรอืม
แก้ว มัน
อุ้ยอย่างดี
ต้องปีแรกๆมาดูงานอยู่แต่หลังๆมาเนี่ยส่วนมากเขาจะมากินมาชิมกันเขาก็พาพ่อกับแม่เขามานั่งกินในร้านกาแฟกันนะ
โอ้อันนี้เป็นร้านกาแฟนี่จ้ะ
ครับ แต่รสชาติแต่คือคนที่เขากินเขาก็ว่าอร่อย
มันจะมันจะต่างจากจากก็อื่นยังไงคะสมมติว่าทุเรียนเรากับทุเรียนระยองเนี่ยเขาที่
มันมันมันความแตกต่างมันอยู่ที่เจ้าของสวนเก็บอีกทีหนึ่ง
อืม
เลยค่ะ
ครับ
มันอยู่กับเทคนิคด้วย
มันอยู่ที่การเก็บอีกทีหนึ่งมันไม่ใช่อยู่ที่บางทีทุเรียนอร่อยกับทุกเจ้าเลย
จ้ะ
พูดง่ายๆมันก็อยู่ที่เจ้าของสวนจะเก็บแบบไหน เราจะให้มันสุกเสาร์อาทิตย์แบบนี้เราก็เก็บก่อนสามวัน
อ๋อ ก็ก็ก็มันก็จะได้พอดีเลย
เออมันจะพอดีคนไทยเองจะกินแค่กรอบนอกนุ่มในอย่างกันนี่เขาจะไม่กินเละกินอะไรมากมาย
มันต้องมีป้ายยาเหมือนเขา
แต่ก็ ป้ายป้ายครับ ป้ายครับ ป้ายให้มันสุกถ้ามันถ้าไม่ป้ายมันจะสุกทีละภูมันจะกำหนดไม่ได้ครับ
ส่วนทุเรียนก็บอกป้ายก็ป้าย
ป้ายก็ป้ายครับ
น้องเขา
เนาะก็ติดตามได้เนาะใน
ใช่
ครับ
ทุเรียนเมืองย่าสวนลุงศักดิ์ใช่ไหมคะเพจนี้เนาะก็ค่ะคือโทรมาสอบถามก่อนจะดีที่สุดเนาะไม่ได้มาอย่างเรานะแรนดอม
ครับ
ลุงศักดิ์อยากฝากอะไรไหมคะฝากประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวไหมหรือว่า
มีอยู่สองคน อันนี้ก็ฝากปีหน้าเลยครับทีนี้ครับ
คน เนาะ ปีหน้าช่วงเดือนมิถุนา
เอ่อ ครับช่วงต้นต้นเดือนกลางกลางเดือนมิถุนายนนี่ก็ ลองลองถามดู
โอ้นะคะเดี๋ยวเรามีเบอร์โทรนะคะฝากไว้ใต้คลิปด้วยนะคะวันนี้ต้องขอบคุณลุงศักดิ์นะคะมากๆเลยเนาะที่มาให้ข้อมูลเราแล้วก็แนะนำว่าเราควรที่จะไปที่ไหนต่อนะคะค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับ ครับ
ว้าว
โอ้โหดูนะคะ การตกแต่งประดับประดานะคะ
ค่ะ
สวยงามมากๆเลยนะคะ
โอ
นี่นะคะ
้ นี่เป็น
ร้าน
ร้าน coffee
สวนลุงศักดิ์นะ
เป็นร้าน ใช่ ที่
ซึ่งเป็นร้านกาแฟนะคะที่มีเครื่องดื่มนะไว้บริการทั้งเย็นทั้งปั่นเนาะร้อนมีไหม
ค่ะ ค่ะ
มีเย็นมีปั่น
มีมีเย็นกับปั่นค่ะเข้ากับบรรยากาศตอนนี้เลย
เออนะคะ ใช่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 นะคะ ก็เมนูละ สี่สิบห้า ห้าสิบห้า เท่านั้นเองนะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากจะมาชิมทุเรียนเสิงสางอร่อยอร่อยนะคะ
ค่ะ
ทุเรียนเมืองย่าของเราก็เชิญได้เลยค่ะ ที่สวนลุงศักดิ์ชัยเป็นทุเรียนที่จริงใจมากๆนะคะ
ที่สวนลุงศักดิ์
คุณต้องการกรอบนอกนุ่มในนะคะ หรือว่าต้องการสุกกำลังพอดีนะคะ ก็บอกลุงศักดิ์ได้เลยนะคะ
บอก
ลุงศักดิ์สามารถที่จะ เอ่อเขาเรียกอะไรเก็บเก็บ
เก็บ เก็บทุเรียน
เอ่อแล้วก็ ระบุเวลาได้เลยนะคะ
ได้
และที่พี่น้องประชาชนที่อยู่ต่างจังหวัดต่างอำเภอนะคะ
ค่ะ
ต้องการที่จะให้ลุงศักดิ์ส่งให้นะคะ ก็มีบริการเช่นกัน
ก็ ใช่
ใช่ค่ะ ราคาก็ขึ้นอยู่กับฤดูกาลด้วยเนาะออยเนาะ
ใช่ค่ะเหมือนว่าปีนี้ จะอยู่ที่สองร้อยเนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าคือมันก็ขึ้นอยู่กับ
ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศ
สภาพอากาศแล้วก็ปริมาณของทุเรียนที่อยู่ในตลาดด้วยนะคะ
ใช่
แต่ว่าเรา confirm การันตีได้เลยว่าลุงศักดิ์นะคะ ทุเรียนของเขาเนี่ย
เกรด
รสชาติดีจริงๆพรีเมียมนะ
ใช่
ไม่ใช่เกรด เอ นะคะพรีเมียมนะคะ
พรีเมียม
สามารถที่จะมาได้เลย คุณปักหมุดนะคะ ตาม จี พี เอส มาได้เลยค่ะพิมพ์คำว่าทุเรียนเมืองย่านะคะสวนลุงศักดิ์นะคะ
ค่ะ ใช่
เส้นทางก็สะดวกสบายมากๆ และที่สำคัญนะคะ ลุงศักดิ์ใจดีมากๆค่ะ ลูกชายหล่อลูกสาวสวยสุดๆนะคะใคร
บอกด้วยว่าโสดค่ะ
โสดสุดๆนะคะ แต่เราไม่ไหวไม่ได้แล้วเนาะเราไม่ได้แล้วเนาะ <laughs> อายุเกินไม่ใช่อะไรนะคะ
<laughs>
อ่านะคะ ใครนะคะที่อยากจะชมนะคะ แล้วก็ชิมนะคะของอร่อย แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวสวยๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพจโคราชเที่ยวได้ทุกเดือนของเราไว้ด้วยค่ะ
เที่ยวได้
เพราะเราจะพาคุณไปชมและชิมนะคะ
ค่ะของอร่อย
ของอร่อยทั้ง สามสิบสอง อำเภอเลย วันนี้เราไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย